ครับรถเก่าๆครับใช้งานมานานๆเป็น 20 ปีครับ อันนี้ Honda Dream Excel นะครับเป็นรถ Honda รหัส 400P นะครับ ก็วันนี้ มาล้างคาบูนะครับ ดูซับคาบูครับ นี่ครับ แล้วก็ เครื่องไม่ติดนะครับ กรองอากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างนะครับ เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ สายน้ำมันนะครับ นี่ครับสายน้ำมันนะครับ มันเก่าแตกแล้ว นะครับ เราก็ จะทำการเปลี่ยนสายน้ำมันนะครับ พวกกรองน้ำมันเบนซินด้วย แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนสายน้ำมันมันจะมีสายอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ที่เข้าไปในตัวถังรถ นี่ ครับ สายตัวนี้จะแกะออกได้เนี่ยมันจะร้อยเข้าตัวถังเลยนะครับ เราก็จะต้องแกะ นี่นะครับ เปิดเบาะมา นี่ครับ ก็ต้องแกะชุดนี้นะครับ พวกถังน้ำมันนะครับ เพื่อที่จะดึงสายน้ำมันออกมาเปลี่ยนนะครับ โอเค ครับ ตอนนี้เราแกะน็อตตรงนี้ไปแล้วนะฮะ โอ้นี่ครับอยากใจขึ้นเลยครับ นี่ครับตัวที่เบอร์ 10ครับ โอเคกดออกนะครับ ช่างปอนครับถ่ายรูปลงเกิดเห็นหน้าได้ไหม
ได้ครับ
ได้เลยครับแต่เราจะพยายามไม่เห็นนะครับโอเคนะ โอเคนะฮะถอดสายน้ำมันครับตอนนี้เป็นตัวสายไฟลูกลอยนะครับต้องระวังนะ แล้วก็คราวนี้ นี่แหละครับมันสายน้ำมันนะครับมันจะรั้งกับตัวนี้อยู่นะครับ นี่ครับเราก็จะต้อง จับสายน้ำมันไปเก็บก่อนครับ นี่ ก็ โอเคทีนี้ก็ ดึงถังออกมาครับนี่ครับ เนี่ยตรงก้นถังครับ ก้นถังจะมีจุดต่อเนี่ยฮะตรงนี้ เนี่ยเราล้วงมือเข้าไปไม่ได้นะครับเราต้องปลดถังน้ำมันออกมา ถึงจะแกะสายน้ำมันเนี่ยนะครับ ตรงนี้ เราจะเปลี่ยนหมดเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็ ออกมาแล้วเราก็จัดการเดี๋ยวนะ เนี่ยดูถังนิดนึงครับว่าสภาพเป็นยังไง นะครับถ้าเกิดว่ามันสกปรกมากเดี๋ยวเราก็จะล้าง ครับหลังจากนั้นก็เอาสายน้ำมันออกครับ แล้วก็เราก็เอาสายน้ำมันนะ ครับอันเดิมนี่ครับ เราก็ไปเทียบนะครับ ครับ แล้วก็เอามาเปลี่ยนแค่นั้นเองครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนใจวิชาเชิงช่าง ขอให้ประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพทุกท่านครับ ถูกใจกดไลค์ Subscribe แชร์ครับผม